เคยมีครั้งหนึ่งที่เราเข้าใจการปล่อยวางผิดไป เราคิดว่าปล่อยคือการทิ้ง คนที่รักก็ต้องปล่อยให้หายไป สิ่งที่ทำได้ก็แค่ถอนตัวออกและลืมเสียให้หมดจด แต่ในความเป็นจริง การปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้ง แต่การเลือกรักษาพื้นที่ของใจให้มีฐานที่มั่นพอจะยืนได้ ลองมองอีกมุมว่า การปล่อยวางเป็นการรักตัวเองแบบหนึ่ง เป็นการบอกกับใจว่า ฉันจะไม่ยอมให้ความเจ็บ ความกลัว ความคาดหวัง ทำลายความสงบภายในตัวฉันอีกต่อไป การปล่อยวางคือการจัดของในกระเป๋าใจให้พอดี เพื่อที่เราจะได้เดินไปต่อโดยไม่ล้มหรือจมอยู่กับความทรงจำที่ทำร้ายตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสเตือนให้รู้จักปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือสิ่งที่เป็นจริง อดีตแก้ไขไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง ใจที่วนอยู่กับอดีตหรืออนาคตจึงไม่เคยได้พัก ดังนั้นการปล่อยวางเป็นการดึงใจกลับมาสู่ปัจจุบัน เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ใช่ใช้ชีวิตผ่านเงาของความเจ็บ หรือภาพลวงของความคาดหวัง จินตนาการเทียบง่ายๆ กับต้นไม้ที่ต้องการการตัดแต่ง ใบที่เฉาและกิ่งที่แห้ง ไม่ได้แปลว่าต้นไม้หมดคุณค่า การตัดกิ่งแห้งเป็นการให้โอกาสแก่กิ่งใหม่ได้งอกงาม คนเราก็เหมือนกัน การปล่อยวางไม่ใช่การตัดขาดกับตัวเองหรือคนที่เคยสำคัญ แต่เป็นการตัดสิ่งที่เกาะกินแรงใจ เพื่อให้พลังชีวิตกลับมา เรื่องเล่าที่น่าคิดมีอยู่เรื่องหนึ่ง ชายคนหนึ่งเก็บหินหนักไว้ในเรือด้วยความกลัวว่าจะทำหินหายไปจากเรือ หวังว่าจะมีหลักประกันว่าจะไม่จมเมื่อลมแรง เขาเอาหินก้อนเล็กก้อนใหญ่จนเรือจมอยู่ใต้น้ำและเครียดตลอดเวลา วันหนึ่งเพื่อนเตือนว่า หินบางก้อนไม่ใช่ของจำเป็นในเรือ ให้เขาลองปล่อยหินบ้าง เมื่อเขาวางหินลง เรือกลับลอยได้เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคง บางสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นความปลอดภัย กลับกลายเป็นภาระ การปล่อยวางบางครั้ง คือการเลือกความเบาที่ทำให้เราวิ่งต่อได้ การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย มันมักมาพร้อมกับเสียงในใจที่บอกว่า ถ้าวางแล้วจะเป็นอย่างไร จะเสียใจไหม จะถูกมองว่าเย็นชาไหม เสียงเหล่านั้นมักมาจากความกลัว แต่ความกลัวก็เป็นเพียงผู้ประกาศข่าว ไม่ใช่ผู้กำกับชีวิต เราสามารถฟังความกลัวโดยไม่ต้องทำตามมัน การรักตัวเองคือการตั้งหลักด้วยความเมตตาต่อความกลัว และยอมให้ตัวเองก้าวไปช้าๆ ลองทำสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวันที่จะช่วยให้ปล่อยวางได้จริง เริ่มจากเขียนสิ่งที่ยังแบกไว้ในใจ เช่น ความโกรธ ความผิดหวัง ความคาดหวังของคนอื่น เขียนลงกระดาษแล้วอ่านออกเสียง ให้รู้ว่าแต่ละเรื่องเป็นอย่างไร เมื่อเห็นเป็นลายลักษณ์อักษร จะช่วยให้เราแยกความจริงออกจากความรู้สึกได้ชัดขึ้น ถามตัวเองด้วยคำถามที่ตรงไปตรงมา สิ่งนี้เป็นของฉันจริงไหม หรือฉันรับมันมาจากคนอื่น ฉันสามารถทำอะไรเพื่อลดความหนักของมัน การถามไม่ใช่การตัดสิน แต่เป็นการสำรวจว่าอะไรควรเก็บ อะไรควรปล่อย ฝึกการปล่อยทีละน้อย อย่าหวังจะปล่อยทั้งหมดในครั้งเดียว เริ่มจากเรื่องเล็กที่ไม่ส่งผลร้ายแรง จากนั้นเมื่อใจได้ฝึกบ่อยๆ เรื่องใหญ่ก็จะเบาขึ้น ทำซ้ำเป็นธรรมเนียมประจำ เช่น ทุกคืนให้ลองวางเรื่องหนึ่งไว้ตรงนั้น และบอกกับตัวเองด้วยความเมตตาว่า ฉันวางแล้ว นำการหายใจเข้ามาช่วยเป็นเครื่องมือ หายใจเข้าเต็มปอดช้าๆ แล้วปล่อยออกยาวๆ สังเกตความหนักที่ลดลงเมื่อปล่อยลมหายใจออก การหายใจเป็นสะพานที่พาใจจากการตื่นตัวกลับสู่ความสงบ ใช้มันเป็นเครื่องเตือนให้กลับสู่ปัจจุบัน ตั้งขอบเขตอย่างอ่อนโยน การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าต้องรับทุกอย่างไว้ แต่หมายถึงรู้จักพูดว่าไม่เมื่อต้องการปกป้องใจ การตั้งขอบเขตคือการเคารพตัวเอง และเป็นการสอนผู้อื่นด้วยว่าความสัมพันธ์จะดำเนินไปอย่างไร ฝึกเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น เมตตาไม่ใช่การยอมให้ความผิดพลาดอยู่ต่อ แต่เป็นการเข้าใจว่าทุกคนมีข้อบกพร่อง และการให้อภัยเป็นการปลดปมที่รัดใจเรา การปล่อยวางจึงเป็นทั้งการรักษาและเรียนรู้ มีคนเคยถามว่า ถ้าวางแล้วความรักจะหายไปไหม คำตอบคือ ความรักที่ดีไม่ขึ้นอยู่กับการยึดแน่น ความรักที่อยากให้คนอื่นอยู่กับเราตลอดเวลาอาจเป็นความอยากได้ ความรักที่แท้จริง คือการเห็นความเป็นไปได้ของอีกฝ่าย และการยอมรับผลลัพธ์โดยไม่ทำร้ายตัวเอง การปล่อยวางจึงกลายเป็นการให้เกียรติทั้งตัวเองและคนอื่น เมื่อเริ่มปล่อยวาง บางครั้งอาจมีความรู้สึกว่างหรือสูญเสีย นั่นเป็นเรื่องปกติ ให้ยอมรับความรู้สึกนั้น และเห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับการผ่านฝนก่อนฟ้าใส ใจที่ยอมรับความว่างจะเกิดความสงบที่แท้จริงขึ้นในตัว ท้ายที่สุด การปล่อยวางเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องไปให้ถึง แต่เป็นวิธีการเดิน การปล่อยวางคือการสะสมความมั่นคงภายในทีละน้อย จนเราไม่หวั่นไหวกับลมภายนอก เมื่อเรารักตัวเองด้วยการปล่อยวาง เราจึงยืนได้แม้ลมเปลี่ยนทางกี่ครั้งก็ตาม สิ่งที่ขอฝากไว้ หากวันนี้รู้สึกหนัก ลองหยิบเอาเรื่องหนึ่งในใจ วางมันลงด้วยความเมตตา ไม่ต้องวางทั้งหมด แค่วางเรื่องเดียว ใจก็จะรู้สึกเบาขึ้นเล็กน้อย พอให้ก้าวต่อไปได้อีกก้าว การปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้ง แต่เป็นการเลือกให้ตัวเองมีที่พอจะยืนด้วยความรักและความสงบ